เฮ้ย
โอ้เหนียวเต็มที่เลย เหนียว
ว่าเที่ยวนี้มานี่หลุด
มาหลังเลย
ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
หมดแรงตรงนี้แหละ ตรงฮาเนี่ย
ไม่ได้ถือตรงตีนะ
น้ำลายไหลด้วยเดือด
น้ำลายไหลเลย
แสดงว่ามันมาก
เริ่มเข้า
เอายังเอายัง
ชอบเล่น
เอายัง
เอาไว้รับเอาไว้ให้ได้
ยังไม่ทันรับเลยมันมาแล้วอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ
แทงหัวใจ
โอ้ตกแป๊ะ ผมไม่เห็น ผมไม่เห็น
เอาใหม่
ให้มันมาอีกทีให้มันมาอีกที
ไอ้หลบมาให้มันโดนที่หน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนขยับมาขยับเลยขยับออกขยับออกขยับออก
ระวังลูกพี่นะ
ขยับมาขยับมา
โกใช่ไหมลูกโก
ไอ้ไม่ให้โดนให้ได้
จะให้มันลงนี่ป่ะ
นี่ไง
โอ้โหนี่ลงไอ้ไม่รับไว้ที่เข้าเต็มตา
เย้ย เจตนาอยู่แล้ว
ไอ้ตีไม่โดนเลยลูก
อะไรวะ
ไอ้เอาให้โดนลูกสิลูก
เอาให้โดนเร็ว นั่นไง เฮ้ยอันนี้ก็เรียกอะไรลูกดีดหลัง ลูกดีดหลัง
ไม่เรดาร์จับไม่ได้ไปทางไหนอะ
มียืนแล้วอ่ะว่ามีเต็มแรง
เรดาร์จับไม่ได้เลย
หันหน้ามาลูกไปข้างหลังงง เอาต่อ
ไอ้ครับ
เยอะ
หัว
ไอ้ครับตีให้โดน ไอ้ต้องตีให้โดนลูกลูก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
โอ้โห
อะไรวะ
หลังหลังหลัง